สวดมนต์ประจำวัน บูชาพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาลิปุริสยุคานิอัฏฐปุริสอุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาอุเนยโย ปาอุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกลนิโย อนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสติ สวดบทพาหุงมหากา พุทธชัยมงคลคาถา พาหุงสหัสมาภินิมนิตสาวุธันตังคีเมขรังอุทิตโครสเสนมาลังทานาทิธรรมวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาลาติเลกมภิโยชิตสัพพราติงโครัมปนาลวกมะขมถาทยะขังขันติสุทันตาวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาลาคิลิงคชวลังอติมัตถภูตังทาวาคิจากมัสนิวาสุธาลุนันตังเมตัมภูเสกวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุขิตะขัดขมติหัตถสุทาลุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตังอิทธิปิสังกตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กตวานะกัตถมุทลังอิวะคพินิยาจินจายะทุกขาวจนังชนะกายมัชเชสันเตนะโสมะวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปทีปชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทวิ นันโทปนันทะพุชคังวิพุทธังมหิทธิงปุตเตนะเถระพุชเคนะธมาปยันโตอิตูปเทสาวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหาทิฏฐิพุชเคนะสุทธาหัตถังพรหมังวิสุทธิชุติเมธภกาธิพานังญาณาคเทนะวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคถายโยวาจโนทินาทิเนสละเตมะตัมทีหิตวานะเนกะวิวิธานิจุปัตถวานิโมกขังสุขังอธิคาเมยะนโลสปัญโย มหากรุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานีนางปูเลตวาปาละมีสัพพปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวะเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปลาชิตาปัลลังเกสีเสปทาวิโปคะเลอาภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุติตังสุขโนสุโมหุตโตจะสุยิทังพรหมจาริสุปทาขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปณิคีเตปทาขินาปทาขินานิกตวานะละพันตะเถปทาขิเน ภาวันตุสาพมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสทิภาวันตุเตภาวันตุสาพมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสทิภาวันตุเตภาวันตุสาพมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทาโสทิภาวันตุเต คาถาแผ่เมตตาให้ตนเอง อาหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขอาหังนิทุโขโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์อาหังอเวโรโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร อาหังอภยาปัจโชโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง สุขีอัตตานังปริหารามิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสุขใจรักษากายวาจาใจให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเทอญ แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวลาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความพยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานีคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด บทกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล อิทังเมมาตาปิตุนังโหนตุสุขิตาโหนตุมาตาปิตโล ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมญาตินังโหนตุสุขิตาโหนตุญาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมคุรุปัชฌายาจริยานังโหนตุสุขิตาโหนตุคุรุปัชฌายาจริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังสัพพะ เทวตานังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลาย ขอให้เทวดาทั้งหลายมีความสุข อิทังสัพพะเปตานังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลาย ขอให้เปรตทั้งหลายมีความสุข อิทังสัพพะเวรีนังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายมีความสุข อิทังสัพพะสัตตานังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข ความมุ่งหมายในการสวดคาถาคาหุงมหากาพุทธชัยมงคลคาถามีดังนี้ บทที่หนึ่งสำหรับเอาชนะศัตรูหมู่มาก เช่นในการสู้รบด้วยเมตตาบารมีด้วยทานบารมี บทที่สองสำหรับเอาชนะใจคนที่กระด้างกระเดื่องหรือเป็นปฏิปักษ์ด้วยขันติบารมี บทที่สามสำหรับเอาชนะสัตว์ร้ายหรือ คู่ต่อสู้ด้วยเมตตาบารมี บทที่สี่สำหรับเอาชนะโจร เช่นองคุลิมานด้วยการกระทำปาฏิหาริย์ บทที่ห้าสำหรับเอาชนะการแกล้งใส่ร้ายใส่ความกล่าวโทษหรือคดีความด้วยการสงบระงับท่ามกลางคนหมู่มาก บทที่หกสำหรับเอาชนะการโต้ตอบด้วยการรู้นิสัยแล้วตัดเทศนา บทที่เจ็ดสำหรับเอาชนะเล่ห์เหลี่ยมกุศโลบายด้วยวิธีอันเป็นอุปเทศแห่งฤทธิ์ บทที่แปดสำหรับเอาชนะทิฏฐิมานะของคนด้วยวิธีเทศนาญาณ คาถาชินบัญชรของสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆังโฆสิตาราม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุตตะกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพทนังอธิกายเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวาอิติปิโสภควายมะราชาโนทาเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุกโตนะโมพุทธายะ ชยาสนาคตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุนลาสภาตันหังกลาทโยพุทธาอัฏฐวีสตินายกาสพเพปติตาไมหังมัทเกเตมุนิสลา สีเสปติโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปติโตไมหังอุเลสพพคุณากโล หัตเยเมอนุรุทโธสาลีปุตโตจัตทักขิเนโกนทัญโยปฏิภาคสมิงโมคลาโนจวามะเกทักขิเนโสเนไมหังอาสุงอนันทลาหุโลกัสโปจมหานาโมอุภาสุงวามาโสตะเกเกสันเตปฏิภาคสมิงสุรโยวะปะพังคโลสิงสินโนสลิสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโว กุมาลกัสโปเถโลมเหสีจิตตาวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสีคุณากโลปุโนอังคุลิมาโลจาอุปาลีนันทาสิวลีเถลาปัญจอิเมชาตานาลาเตลิตลกามะมะเสสาสีติมหาเถลาวิชิตาชินาสาวกาเอเตสีติมหาเถลาชิตวันโตชิโนลสาชาวันตาสิลเตเชนะอังคามังเคสุสันติตาลาตนังปุลโตวาสีทักขิเนเมตตาสุตกังทัชกังปัจจโตวาสีวาเมอังคุลิมาละกังขันธโมลาปริตัญจะอาตานาติยสุตกังอากาเสชาทนังอาสิเสสาปากาลสันสิตาชีนานา นาวาระสังยุตตาสตตาปากาลลังกตาวาตาปิตาทิสัญชาตาภาหิราชตุปัทวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวตโตเมสกิเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเลชีนาปัญชลมาชัมหิวิหารันตังมหิทะเลสัทธาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุกโตสุลโคชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตลายโย สัทธมานุภาวะปาลิโตจะลามิชินะปัญชเลติ คาถาชินบัญชรแบบย่อ ชินปัญชละ ปะลิตังมังลัก ขตุสัพพทา ชินะปัญชละปะลิตังมังลัก ขตุสัพพทาชินะปัญชละปะลิตังมังลักขตุสัพพทา สาธุสาธุสาธุ คาถาบูชาพระศรีวลี พระอรหันต์ผู้มีลาภมาก นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สีวลีจะมหาเถโรเทวตานระปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทา สีวลีจะมหาเถโรยักขะเทวาภิปูโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทา สีวลีเถระคุณังเอตังโสถิลาภังภวันตุเม สีวลีจะมหาเถโรเทวตานระปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทาสีวลีจะมหาเถโรยักขะเทวาภิปูโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทา สีวลีเถระคุณังเอตังโสถิลาภังภวันตุเม สีวลีจะมหาเถโรเทวตานระปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทา สีวลีจะมหาเถโรยักขะเทวาภิปูโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทา สีวลีเถระคุณังเอตังโสถิลาภังภวันตุเม ขอให้มีโชคลาภขอให้ร่ำรวยขอให้ทรัพย์สินเงินทองมากมาย ขอให้สมความปรารถนา ขอให้ทำอะไรก็สำเร็จทุกประการ หัวใจพระศรีวลี นะชาลิติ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  นะหมายถึงการนอบน้อม การมีสัมมาคารวะ ชาหมายถึงการขวนขวายในเรื่องของการงาน มีความขยัน ลีหมายถึงความมุ่งมั่นไม่ทุจริต ไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ติหมายถึงว่าโดยทั้งหมด เป็นการสรุปความข้างต้นที่กล่าวมา สาธุ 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 ขอให้ร่ำรวยมีโชคมีลาภ คาถาบูชาพระปัจเจกพุทธเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธมาอุนะโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคเนยังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธัสสะมานิมามะพุทธัสสะสวโหม วิระทะโยวิระโคเนยังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธัสสะมานิมามะพุทธัสสะสวโหม วิระทะโยวิระโคเนยังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธัสสะมานิมามะพุทธัสสะสวโหม คาถาบูชาหลวงพ่อกลวยชุตินุโล วัดโฆสิตาราม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ อิติสุขโตชุตินุโลนะโมพุทธายะนะสิวังพรหมามะอะอุ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิอิติสุขโตชุตินโลนะโมพุทธายะนะสิวังพรหมามะอะอุ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิอิติสุขโตชุตินโลนะโมพุทธายะนะสิวังพรหมามะอะอุ อย่าอดอย่าอยากอย่ายากอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใคร สาธุสาธุสาธุ คาถาบูชาพ่อปู่ ชีวกะโกมารภัจ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมนะโมชีวโกศิลสาอาหังกาลุนิโกสัพพสัตตานังโอสถทิพามันตังประภาโสสุริยาจันทังกุมรพัจโจปกาเสสิวันทามิปันทิโตสุเมธโสอโลคาสุมนาโหมิ โอมนะโมชีวโกศิลสาอาหังกาลุนิโกสัพพสัตตานังโอสถทิพามันตังประภาโสสุริยาจันทังกุมรพัจโจปกาเสสิวันทามิปันทิโตสุเมธโสอโลคาสุมนาโหมิ โอมนะโมชีวโกศิลสาอาหังกาลุนิโกสัพพสัตตานังโอสถทิพามันตังประภาโสสุริยาจันทังกุมรพัจโจปกาเสสิ วันทามิปันทิโตสุเมธโสอโลคาสุมนาโหมิ คาถาบูชาเจ้าแม่กวนอิม นะโมไต่ซือไต่ปุยกิวเข้ากิวหลังกวงไต่เลงกำกวงสื่ออิมพอสักนะโมไต่ซือไต่ปุยกิวเข้ากิวหลังกวงไต่เลงกำกวงสื่ออิมพอสักนะโมไต่ซือไต่ปุยกิวเข้ากิวหลังกวงไต่เลงกำกวงสื่ออิมพอสัก คาถาบูชาพระพิฆเนศ โอมสีคเนสายะนะมะหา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  โอมสีคเนสายะนะมะหาโอมสีคเนสายะนะมะหา จบการสวดมนต์ประจำวัน ขอความเป็นสิริมงคลจงบังเกิดแก่ผู้ฟังทุกๆท่าน สาธุ สาธุ สาธุ